ต้องอธิบายให้เราฟังก่อนว่าเหตุผลที่ฝ่ายกิจกรรมนักศึกษานำโดยอาจารย์นี่ได้เปลี่ยนแปลงการกรอกนะข้อมูลงานกิจกรรมทุกอย่างที่ที่ที่เราไปทำทำทำร่วมกันไว้ซึ่งเป็นทางจิตอาสา อะไรต่างๆก็ดีนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะโครงการที่เราไปเข้า วันวิสาขาวันมาฆะอะไรไม่ใช่นะอ่าก็คือ บางทีก็เป็นงานจิตอาสาที่เราไปทำประโยชน์เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันพวกเราไปช่วยงานโน่นงานนี้แล้วมัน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 สามารถที่จะ สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันที่เราเรียนได้ เราก็เอาลงได้พร้อมหลักฐานเพราะว่าอย่างพระเณรเขาก็ไปช่วยงานบวชงานโน่นงานนี่พระเณรไปช่วยงานตรวจนักธรรมไปช่วยคุมสอบนู่นสอบนี่เขาก็เอาลงได้เหมือนกันก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เป็นโครงการถ้าเป็นโครงการก็จะมีโครงการวันอาสาฬหะโครงการโน่นที่เราเข้าร่วมทั้งหลายเนี่ย แล้วเราก็ได้วุฒิบัตรอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอาหลักฐานเหล่านั้นแนบลงไปในไฟล์ว่าจะเป็นรูปที่ตอนที่เราเข้าอบรมก็ดีหรือวุฒิบัตรที่เราได้ก็ดีเอาเข้าลงเลยนะฮะเอาเข้าลงเลยได้เลยนะตอนนี้ ของเก่าที่เรามีเราก็สามารถเอาเข้าลงได้เลยนะแล้วก็ทั้งแนบเอกสารไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่ามันในนี้อาจารย์จะได้ตรวจเช็คแล้วก็จะเช็คกิจกรรมว่าใครไม่ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าใครไม่ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องซ่อมล่ะครับเหมือนกับโครงการกรรมฐานเข้ากรรมฐานไม่ครบก็ต้องซ่อมอย่างเงี้ย แล้วก็มันสะดวกกับฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาเวลาเช็คมันเช็คทาง ระบบเลยให้เจ้าที่ปริ้นออกมารายชื่อแล้วก็เช็คเป็นเปอร์เซ็นต์เช็คอะไรมันเข้าในระบบซึ่งเป็นระบบของมหาลัยเลยเนี่ยมันก็ง่ายแล้วไม่สูญหายนะฮะ เพราะนั้นก็ฝากพวกเราในการนี้ ฝากพวกเราด้วยเพราะของเก่าที่เราทำไปที่เป็นสมุดนะภาพพิเศษที่ทำเป็นสมุดแล้วเนี่ย ที่ท่านผอ.โชคอะไรเซ็นไว้นั่นก็เก็บไว้เลยตอนนั้นเก็บไว้ก่อนนะแต่เริ่มใหม่เลยเนี่ยเริ่มใหม่เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ใช้วิธีการนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาคปกติ ภาคพิเศษนะฮะใช้เป็นแนวนี้ทั้งหมดเลยเพื่อง่ายต่องานกิจกรรมเพราะว่า ทางผู้ใหญ่ทางผู้บริหารท่านก็กำชับมาในเรื่องงานกิจกรรมของ นักศึกษาเนี่ยไม่ ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ค่อยเป็นระบบที่มีความชัดเจนอาจารย์ก็เลยปรับให้มันเป็นระบบโอเคนะเข้าใจนะ